สวัสดีค่ะ The MSisters by Ami วันนี้นะคะแอดมี่มีอุปกรณ์ตัวช่วยในการถักโครเชต์มาแนะนำค่ะ เป็นอะไรนั้นตามไปดูกันเลยจ้า เพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะคะ รวมถึงแอดมี่ด้วยนะคะ อาจจะเคยประสบปัญหาแบบนี้นะคะ เวลาถักโครเชต์ เป็นยังไงกันถักโครเชต์มันคือจะมีความหงุดหงิดมากนะ แบบนี้เนาะม้วนม้วนม้วนอะไรอย่างเงี้ย ม้วนไปถักไปเรื่อยๆ ถักไป แล้วก็ถอยออก ถักไปถอยออกเฮ้ยหมดละม้วนใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันจะอยู่ลักษณะนี้อะไรสักพักหนึ่งเฮ้ยหมดอีกละม้วนใหม่คืออันนี้คือเราเป็นมือใหม่เราไม่รู้เทคนิคในการม้วนในการประคองได้แบบนี้นะคะ แต่วันเนี้ยไปเจอสิ่งหนึ่งมาค่ะเพื่อนๆมันคือ อะไรวะ มันคือแหวนค่ะเย้ แหวนอะไรอะมาทำอะไรนะคะ เนื่องจากแอดมี่ได้ไปเห็นคลิปของชาวต่างชาตินะคะเขาใช้แหวนนะคะมีแหวนโดยเฉพาะสำหรับการ ประคอง ไหมในการถักนะคะทำให้ ง่ายต่อการควบคุมน้ำหนักนะคะในการทำให้ ตึงหย่อนของไหมว่างั้นเถอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเข้าท่าดีนะเขาเขาใช้อ่ะแต่คราวนี้มันก็มีราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะไม่ใช่ถูกๆ แต่แหวนของเขาเนี่ย จะเป็นลักษณะแหวนเหมือนตกแต่งอะใส่แล้วก็สวยอะเป็นนกยูงด้วยเป็นอันนั้นอันนี้เป็นงูเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันสวยเป็นเหมือนลักษณะเป็นเงินนะคะเออเข้าท่าดีแต่แพงไม่ไหวแล้วก็มีบางคลิปเขาสอนทำ ดี ไอ วาย ด้วยก็ใช้ลวดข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 ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ บังเอิญนะคะแอดมี่อะรื้อบ้านนะคะแล้วไปเจอสิ่งนี้นะคะมันคือของเล่นที่อยู่ใน อะไรอะลูกไข่ Gachapon อะเออมันอยู่ในลูกไข่ Gachapon อะไปค้นเจอมาตอนแรกกะว่าเฮ้ยมันของเล่นเด็กกะจะทิ้งทิ้งทิ้งไปอะไรเงี้ยแต่จับจับดูเอ้ยมันก็น่ารักดีนะเอามาลองใส่ ใส่นิ้วไหนก็ไม่ได้ใส่นิ้วก้อยเอ้ยมันน่ารักดีว่ะอะไรเงี้ยเออสักพักหนึ่งก็จะลองเอามาใส่นิ้วนี้ มันใส่ไม่ได้เล็กอะไรอย่างเงี้ย พอมองปุ๊บ เห็นข้างใต้ฐานมันเป็นลักษณะนี้ แวบหนึ่งในความคิด เฮ้ยหรือจะเอาลองมาพัน ไหมในการถักได้หรือเปล่าว่าลองดูอะไรเงี้ยปรากฏว่ามัน work มากเพื่อนๆ work จริงๆค่ะ มัน work ยังไงคือมันสามารถช่วยสามารถลิ้นพันกันละสามารถช่วยควบคุมนะคะ ในการถักของเราได้เฮ้ยมันสะดวกสบายมากเราไม่ต้องไปซื้อแพงอ๋อเราไม่ต้องไปนั่งทำเองคือค้นในบ้านเจอก็เอานี้มาใช้เลยนะคะ นะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแอดมี่ใช้ยังไงนะคะ มาดูค่ะ มาดู มามุงค่ะ มามุงเลยค่ะ มา จะทำให้ดู อันดับแรก แอดมี่จะใช้ที่นิ้วชี้ก่อนนะคะ จะใช้นิ้วชี้ก่อน แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเป็นแหวนที่เล็กกว่าขนาดนิ้วของเราให้มันคาอยู่ตรงนี้ อย่าให้มันอยู่ตรงนี้ เพราะไม่งั้นมันก็ หรืออาจจะได้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ลอง อืม แต่ว่าแอดมี่ว่าอยู่ตรงนี้มันควบคุมง่ายค่ะ มันควบคุมง่าย นะ ให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ สองอันเนี้ยประคองนะ นี่พันแบบนี้นะคะ พันด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักค่ะ เราถักไปไม่ต้องดูไม่ดูไม่ต้องดูโค้ดเนาะ ถักไปเรื่อยๆ ถักให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าถักยังไงเห็นปะ มันจะง่าย การถือ โครเชต์ของแอมมี่จะเป็นการถือแบบปากกานะคะ คือมันช่วยลดความ เสี่ยงในการปวดข้อมือได้นะคะ ปกติปุถ้าถักแบบนี้ก็ได้ แต่มันเจ็บ มีความรู้สึกว่า ข้อมือมันบิดบ่อยอะ แล้วมันทำให้ <coughs> ถักไปนานๆแล้วเจ็บ มันก็ถักแบบนี้ เนี่ย ไหมมันก็จะขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ตึง ไม่หย่อนเกินไป กำลังดีนะคะ นี่จับแบบนี้เลย คนเก่งๆอาจจะนั่งหัวเราะแอดมี่อยู่ก็ได้ <laughs> อันนี้เราบอกต่อมือใหม่เนาะ มือใหม่บอกมือใหม่นะคะ เออ จะเป็นลักษณะนี้ อย่าลืมนะคะ ไหมต้องมีความ หย่อนเยอะๆหน่อย อย่าให้มันใกล้มาก มันก็ มันจะไม่ค่อยไป นี่ นี่นะคะ เห็นไหม ง่าย ควบคุมง่ายมากค่ะ ไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไป เห็นไหม ดู มันจะพอดีพอดี มันไม่แบบอย่างนี้ มันไม่ก็จะ แล้วก็จะไม่ตึงแบบนี้นะคะ พอดี อันนี้ต้อง เพื่อนๆ ถ้ายังไม่ชินก็คงต้องไปฝึกก่อนเนาะ ให้มันชินนะคะ อันนี้ก็คือแบบ ที่ใช้ กับนิ้วชี้นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกแบบกันค่ะ วิธีที่สองนะคะ แอดมี่จะใช้แหวนนะคะ ใส่ไว้ที่นิ้วกลางแบบนี้ค่ะ เห็นไหม แนะนำว่าต้องให้มันอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้ามันลึกไปไม่ work ละ เพราะว่าเราต้องงอ เราต้องงอนิ้วแบบนี้นะคะ วิธีนี้เราจะเกี่ยวไหมไว้ พักไว้ที่ ด้านหน้า เฮ้ยไม่ใช่สิ ด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะนี่ เห็นไหม เพื่อนเห็นไหมคะ เพราะว่าตัวนิ้วกลางมันยกขึ้น ตัวเนี้ยมันจะช่วยพยุงนะคะ ส่วนวิธีเมื่อกี้ที่ทำคือที่ไว้ตรงนี้ไว้ด้านหน้า เพราะว่ามันอยู่แบบนี้ถ้าเกิดไปไว้ด้านหลังนะคะ ถักไปถักมามันก็จะถอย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 ออกแบบนี้ไม่ไม่สะดวกเนาะ ก็เอาไว้ด้านหน้านะคะ ต่างกันนะ ต่างกันนะ นิ้วชี้เอาไว้ด้านหน้านะคะ นิ้วกลางเอาไว้ด้านหลัง นี้ค่ะ ค่ะ เราใช้นิ้วชี้ในการประคองชิ้นงานเรานะคะ แล้วก็ถักไปค่ะ โค้ดไหนแล้วเนี่ย โอเค จริงๆวิธีนี้เห็นต่างชาติเขาทำนะ เห็นต่างชาติเขาทำง่ายมากเลย เขาทำแบบไม่มีแหวนนะ ต่างชาติเขาทำแบบนี้เลยแบบ เนี่ยค่ะ แต่แบบเนี้ย เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ใช้วิธีพลิกอะไรไม่รู้ว่าทำตามทำไม่ได้นะคะ จนมาถือมาเจอวิธีนี้แล้วแบบว่ากรี๊ดมาก อู้ยฉันทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มัน work มากเพื่อนๆ เห็นไหม นิ้วมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ ถ้าเกิดมันแบนๆอย่างเงี้ยเราจะหาไม่ได้ใช่ป่ะ มันจะ เรา เราเป็นมือใหม่ด้วยไง เรามือใหม่แล้วก็แอบนับโค้ดไปด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แอดมี่ถักยังไม่ค่อยเก่งนะคะ ฉะนั้นความเร็วในการถักไม่ต้องถามถึงเลยนะ ไม่มีค่ะ ถักได้เรื่อยๆ แต่ไม่ปวดมือนะ ไม่ปวดมือ เพราะว่าเราจับแบบนี้ไม่ค่อยปวดมือเท่าไหร่ เห็นปะมัน work อะเห็นปะ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆไปค้นเลยของเล่นเรามีอะไรแหวนเหวินของลูกของหลานยืมมา <laughs> ยืมเอามาลองใช้ก่อนได้นะคะ หรือจะลองทำเองนะคะ เป็นลวดแล้วทำเป็นแท่นแท่นๆบานๆแบบนี้ก็ได้นะ น่าจะลองนะ เออ ถ้าหาแหวนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแหวนแล้วมันน่ารักไง เออ บางคนมีแหวนหัวแมว แหวนหัวน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย ทำไปแล้วดูแหวนไปมันน่ารัก มันได้อารมณ์สุนทรีนะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคดีๆที่แอดมี่นำมาแชร์นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมี่ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะมีอะไร คอยติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย